สวัสดีครับผมโค้กจากร้าน CokeSound นะครับวันนี้เราจะมาติดตั้ง รีโมทครับ Isuzu D-Max ตัวล่าสุดครับ All New 2022 ครับราคาเพียง650 บาทนะครับก็การใช้งานครับ กดล็อกครับ ไฟเลี้ยวจะกระพริบ1ครั้งครับกดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบ2ครั้งครับครับผม ตัวนี้ครับสามารถติดตั้งเองได้ครับในราคาเพียง650 บาทครับผม ก็เวลาเราใช้งานสังเกตที่ กลอนประตูครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับใช้งานได้หมดครับ การติดตั้งสายไฟก็ไม่ยากครับผมสามารถติดตั้งเองได้เลยครับ พิเศษนะครับถ้าคุณสั่งสินค้าจากร้านเราแล้วนอกจากดู YouTube ประกอบแล้วว่าติดตั้งยังไงนะครับเรายังมีคู่มือตรงรุ่นรถครับตามที่คุณ บอกผมว่ารถคุณรุ่นอะไรนะครับตอนซื้อนะครับและก็ดีกว่านั้นครับสายไฟผมทำไปให้เรียบร้อยครับว่ารถรุ่นไหนใช้ทิกใช้บวกในการทิกครับแล้วเด็ดกว่านั้นก็คือ มีตัวหนังสือเขียนบอกครับทุกอันครับผมสามารถไปติดตั้งได้ตามคลิป YouTube ของผมได้เองเลยครับผม ยาก ตอนนี้เราก็มาที่อันนี้กล่องควบคุมของเรานะครับ สายสีแดงนะครับสายไฟตรงนะครับนี่นะครับ ก็มาเข้าที่ ปลั๊กตรงนี้ครับ ปลั๊กสีเทาตรงนี้ครับนี่ครับ ปลั๊กสีเทาสาย สีแดงนะครับผม แล้วก็สายไฟสวิตช์กุญแจครับ ไฟ ACC นะครับไฟออนเส้นสีขาวเนี่ยนะครับ ตัวนี้เราก็จะมาเข้าสายสีเขียวอ่อนครับปลั๊กเดียวกันนะครับปลั๊กสีเทาตัวนี้นะครับผม ครับผมจากนั้นครับสายยิงล็อกกับปลดล็อกครับ ของรุ่นนี้นะครับใช้ทริคลบนะครับผมยิงล็อกกับปลดล็อกจะเป็นสีน้ำตาลและสีขาวนะครับตัวนี้นะครับผม ก็ไล่ขึ้นมาเลยครับ ปลั๊กตัวนี้นะครับสายไฟเส้นใหญ่กว่าเพื่อนนะครับตรงข้างประตูนะครับ สายสีขาวครับต่อเข้ากับสีขาวเส้นเล็กครับผม สายสีน้ำตาลครับต่อเข้ากับสายสีชมพู เส้นเล็กครับผม นี่นะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวจะต่อเข้ากับปลั๊กแรกของแถวนี้นะครับผม ก็ ไฟเลี้ยวจะมีสีน้ำตาลให้2เส้นนะครับเส้นแรกเอาเข้ากับสีเขียวและสีฟ้าครับเอารวมกันเลยนะครับเส้นที่2ครับเอาเข้าสีเหลืองและน้ำเงินครับ เอารวมกันเลยนะครับผม ส่วนสายเหยียบเบรกสีส้มครับเราจะต่อกับ ปลั๊กบนสุดนี้เลยครับ เนี่ยครับปลั๊กบนขาเบรกครับสายเส้นสีแดงนะครับผม จากนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเราจะมาทดสอบการ ใช้งานกันครับ กดล็อกครับ ไฟเลี้ยวจะกระพริบ1ครั้งครับกดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบ2ครั้งครับครับผม ตัวนี้ครับสามารถติดตั้งเองได้ครับในราคาเพียง650 บาทครับผม ก็เวลาเราใช้งานสังเกตที่ กลอนประตูครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับใช้งานได้หมดครับ การ ครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ สนใจนะครับ 0857222212 ครับ หรือ LINE ID CokeSound ครับ ร้านอุปกรณ์แต่งรถส่งถึงหน้าบ้านครับผม